สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แม่แตงโมนิดาเผยลางสังหรณ์กระทั่งมาทราบข่าวตกเรือสปีดโบ๊ทจมเจ้าพระยา กรณีเหตุการณ์แตงโมภัทรธิดาหรือแตงโมนิดา ตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยากลางดึก ตั้งแต่เวลา 22:40 น.ของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 หลังจากที่ไปกินข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยจุดที่แตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่บริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี ซึ่งอยู่ใกล้สะพานพระราม 7ล่าสุดแม่แตงโมนิดาเผยลางสังหรณ์กลางดึก โดยตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกานักประดาน้ำของร่วมกตัญญูชุดที่ 2 ได้ลงน้ำค้นหาแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์เพิ่มร่วมกับทีมชุดแรก ต่อมาเวลา 2 นาฬิกาเปิ้ลนาครศิลาชัยดารานักแสดงและนักแข่งเจ็ตสกีแชมป์ประเทศไทย ได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุ เปิ้ลนาครกล่าวว่าถ้ามีชูชีพตนเชื่อว่าแตงโมรอด แต่ถ้าไม่มีชูชีพก็ลำบากอย่างไรก็ตามถึงตอนนี้ยังมีหวังว่าแตงโมจะยังมีชีวิต เขาอาจเกาะตามตอม่อเสาบ้านแต่ปีนขึ้นไม่ได้และความมืดค่อนข้างเป็นอุปสรรคค่อนข้างคุ้นชินพื้นที่ในแม่น้ำเจ้าพระยาแถบนี้ตนอยู่ที่นี่มาตลอดแต่ปัญหาที่พบคือเจ็ตสกีลงในบริเวณนี้ยาก ถ้าจะลงต้องลงท่าน้ำนนท์ตอนนี้จึงประสานเพื่อนกลุ่มเจ็ตสกีที่มีบ้านติดริมแม่น้ำให้มาปฏิบัติการช่วยค้นหาด้วย หลังจากนั้นเปิ้ลนาครได้สวมเสื้อชูชีพก่อนลงเจ็ตสกีเพื่อทำภารกิจช่วยค้นหาร่วมกับทีมนักประดาน้ำอยู่ประมาณ 30 นาที จากนั้นช่วงเวลาประมาณ 30:30 นาทีนางพนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมเพิ่งทราบข่าวก็มาที่เกิดเหตุเช่นเดียวกัน ก่อนเจอกับลูกชายที่มารออยู่ก่อนแล้วได้โผล่เข้ากอดลูกชายทั้งน้ำตา คุณแม่บอกว่าหลังทราบข่าวก็โทรเช็คกับแม่บ้านแล้วก็รีบมาที่นี่ทันที โดยแม่แตงโมเล่าลางสังหรณ์ซึ่งตนเองก็ยังรู้สึกมีลางสังหรณ์ตอน 22 นาฬิกาจู่ๆก็คิดถึงลูกขึ้นมาอยากจะไลน์ไปหาแต่ก็ไม่ได้โทรจนกระทั่งมาทราบข่าวนี้แต่ถึงอย่างไรตนเองยังมีความหวังตราบใดที่ยังไม่เจอตัวโดยคุณแม่บอกกับนักข่าวเชื่อว่าลูกสาวจะไม่เป็นอะไรเพราะเป็นคนว่ายน้ำเก่งอัปเดตล่าสุดเมื่อเวลา 5:40 น.ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำร่วมกตัญญูยังลงค้นหาแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงชื่อดังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7ท่าเรือพิบูลสงครามโดยทางชุดประดาน้ำได้แบ่งเป็น2ทีมใช้เรือ2ลำใช้เวลาค้นหาประมาณ20นาทีจากนั้นกลับมาเปลี่ยนทีมใหม่ลงไปค้นหาต่อและมีทีมเจ็ตสกีอีก 4-5 ลำออกหาตามริมฝั่งบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุทางชุดประดาน้ำบอกว่าน้ำด้านล่างเริ่มไหลแรงขึ้นทำให้ทำงานลำบากขึ้นแต่ก็ยังค้นหากันต่อไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ